ຜິວໄວບໍ່ຂາວ ເຖິງໂຕອ້າຍດຳແຕ່ວ່າກໍຍາວ
ยังก็ยังก็เหย้าอ่ะ
Yeah.
IsaanMate เพื่อนอีสาน กดทราบ กดทราบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IsaanMate ช่องรีแอคชั่นเพลงบาบาที่ให้มากกว่าเสียงเพลงนะครับเนาะ มื้อนี้ IsaanMate สิมาเฮ็ดรีแอคชั่นเพลงที่มีชื่อว่าค่ำคืนนี้เป็นเพลงใหม่ของ HEO VVK กับน้องกูด GX2 นะครับผมที่ได้ร่วมงานกันนะครับเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งของกลุ่ม Louk Khei Sai Mong นั่นแหละครับเนาะเฮาไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับว่าค่ำคืนนี้ในมุมมองของแฮวกับกูดสิถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาจังไสและความหมายเพลงสิเป็นจังไสไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมไปไปหมานโปรดักชั่น หนึ่ง ฮอ่ม ໜື່ງ ค่ำคืนนี้
Yeah โว้ย ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
เย้เฮ้
ຄ່ຳຄືນນີ້ມັນຄົງຈະມັນ ຖ້າເຮົາທັງສອງນັ້ນໄດ້ຮັກກັນ ແລະຄ່ຳຄືນນີ້ມັນຄົງຈະມັນ ດຽວອ້າຍຄົນນີ້ພາຂຶ້ນສະຫວັນ ຫຼຽວເບິ່ງສາຍຕາທີ່ເຈົ້າຫັນມາ ອ້າຍກໍຮູ້ວ່າຄ່ຳຄືນນີ້ເຈົ້ານັ້ນເຫງົາ ອ້າຍຢາກເຂົ້າໄປສ້າງຮັກຂອງເຮົາ ແລະຄ່ຳຄືນນີ້ອ້າຍກໍພ້ອມທີ່ຈະເມົາ
โอ้โหสุดยอด
ຮອຍຍິ້ມຂອງເຈົ້າເຮັດໃຫ້ໃຈອ້າຍຫວັ່ນໄຫວ ຄ່ຳຄືນນີ້ອ້າຍຄົງກັບບ້ານຄົນດຽວຄົງບໍ່ໄດ້ ຢາກໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນມາເປັນຄົນຄຽງຂ້າງກາຍ ແລະຄືນນີ້ອ້າຍຈະເຮັດໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງລະລາຍ ຈະເຫງົາໃຫ້ເຈົ້າສັ່ງເບຍມາກິນ
ไอ้ยาโคตรเท่อะ
ຄ່ຳຄືນນີ້ຢູ່ກັບອ້າຍແລະຈະຟິນ ແລະບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເລື່ອງມັນນອກເລື່ອງມັນນີ້ ເພາະວ່າຄ່ຳຄືນນີ້ອ້າຍຈະເປັນຄົນທີ່ເຊັກບິນ ແຕ່ໃນຕອນນີ້ອ້າຍຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າເຈົ້ານັ້ນມີແຟນແລ້ວບໍ່ ໂອ້ my boo ຖ້າຍັງບໍ່ມີອ້າຍຄົນນີ້ຍັງຖ້າຢູ່ ອ້າຍເປັນບ່າວເຈັດສີ ແຕ່ວ່າອ້າຍບໍ່ເຈົ້າຊູ້
<laughs> ไอ้บอลจะสีตาบอเจ้าชู้
เข้ามาฟัง เข้ามาใกล้กันบ่นี้ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย
ว้าวน้องกูด
baby One two three go ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน
ค่ำคืนนี้มันคงจะมัน
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ຄ່ຳຄືນນີ້ມັນຄົງຈະມັນ ຖ້າເຮົາທັງສອງນັ້ນໄດ້ຮັກກັນ ແລະຄ່ຳຄືນນີ້ມັນຄົງຈະມັນ ດຽວອ້າຍຄົນນີ້ພາຂຶ້ນສະຫວັ
<laughs> โคตรเท่วะพี่เนี่ยโอ้โหครับกบ
ນ
K ไนน์ พี ครับผม K ไนน์ พี หรือ K ไนน์ ดี วะ ไนน์ พี อะเนาะ
เอ้ยโย
เจ้าของเพลงโคตรธรรมดาครับ
คำสัมผัสและแสลงไอ้บ่ลัวคือเอเคทุ่มว่าเงินในไม่น้อยแต่ไว้พร้อมที่จะเปย์
ว้าวสุดยอด
ไอ้หากจบแล้วบ่มีเทถ้าเขาเปิดเพลงบ่หมดในไอ้สิเป็นดีเจเองเจ้าอยากได้เพลงหยังเจ้าก็สั่งมาเดี๋ยวไอ้สิบรรเลงจนว่าสอดแจ้งเมื่อได้เจ้าเหงาไว้เจ้าโทรมาเดี๋ยวไอ้สิไปหาอะไรก็เบิ่งแย่ไอ้สิดูแลเจ้านั้นให้ดีผู้ใดเข้ามาเดี๋ยวไอ้สิไล่หนี้หัวใจให้เธอไปฟรีฟรีเสื้อใจไอ้เลยน้องคนดีโอ้น้องผู้สาวเพียวไว้บ่ขาวถึงโตให้ดำแต่ว่าก็ยาว
โคตรสุดยอด โคตรเท่อะ <laughs> ยังก็ยังก็เหย้าอะ
Yeah เข้ามาฟังเข้ามาใกล้กันบ่นี้อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย baby One two three go ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสว่าง
ด้วยกัน สว่าง
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสว่าง
สว่า ง
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสว่าง
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสว่างค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราสองคนนั้นได้หักกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาไปสว่าง
เพลงนี้ ฟังตอนกินเหล้านะครับผมในผับสิเนาะคือสิคักขนาด
ไปสว่าง ไปสว่าง
โหโคตรเท่อะ เท่จัดว่ะเพลงเนี่ย โคตร คูลเลยโคตรหล่อเลยวะ เป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งโชว์ จบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเพลงนี้สุดจัดครับผมมักขนาดครับผม ค่ำคืนนี้นะครับโอ้โห เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับของแก๊ง Louk Khei Sai Mong ที่เฮ็ดออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ทั้งเนื้อร้องทั้ง เอ็ม วี Music นะครับ โอ้โหมานโปรดักชั่นบ่ครับผมไอ้หนึ่งหอมหนึ่งบ่สุดยอดครับผมผมมักตรงมีเอฟเฟกต์ลูกเล่น หลายๆนะครับผมโอ้โหคือเขาท่าครับเขาท่าครับ ยอมรับยอมรับสุดยอดครับ ส่วน มื้อนี้น้องแฮวนะครับกับน้องกูดนี่โห สุดจัดครับผม เก่งคักทั้งสองคนครับ โอ้โห ยอมรับเลย ยอมรับเลย แฮวก็เสียงดีขนาดเนาะครับผม ผู้บ่าวเจ็ดสี <laughs> ส่วนน้องกูดนี่โอ้โห อยากบอกว่าทักษะน้องแกนี่หลายคักแล้วครับผม โอ้โทโทโททั้ง การ การกักเสียง การเพิ่มเสียง การ หยุดเสียงนะครับ โอ้โห คือสุดยอดนะครับผม ยอมรับ ยอมรับ พร้อมกับมีนักเต้นนะครับผม รับเชิญนะครับผม มีกบ K ไนน์ พี บ่เรียก K ไนน์ ดีเนาะครับผม แล้วก็มี มีป้อม พี เอ็ม ซี ดิ แล้วก็อีกผู้หนึ่งผมบ่รู้จักนะครับผม อ่า ใครฮู้ก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อครับผม ผมเสียฮู้จัก ฝากนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจแรงใจนะครับ ให้ HEO VVK นะครับ กับช่อง HEO VVK พร้อมนะครับผม ให้เพลงนี้ให้ไปแตะสิบล้านให้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่แนะนำเพลงนี้กันเข้ามา และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ถ้ามัก คลิป reaction แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ IsaanMate นำเด้อ มื้อนี้ก็ไปแล้วครับผม สำบายดี
บ่มีเทแต่ก็เปิดเพลงบ่ม่วนในอ้ายสิเป็นดีเจ